เครื่องยูรีเทนนะครับ มันมีทั้งของผมนะครับ มันจะมีทั้ง2จุด 2จุดและ3จุดนะครับ3จุดก็จะเป็นแบบ1 2 3เป็นยูรีเทนทั้งหมดเลยนะครับ แต่อันนี้ตัวบนมันเป็นยางตันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำนะครับ แต่ว่าถ้าทำก็จะดีกว่านะครับ คือเรามาพูดข้อดีข้อเสียก่อนเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมเทียบของเดิมนะ ของเดิมจะมีช่องว่างเห็นไหมครับ แล้วตรงเนี้ย มันจะอ่อนมากเนี่ย มันจะอ่อนมาก คือเวลาเข้าโค้งครับ เครื่องมันจะไปอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือเครื่องนะ เวลาเข้าโค้งรถเอียงอย่างงี้ปุ๊บเครื่องมันไปอย่างเงี้ย ล้อมันจะบิดอ่ะ มันจะเหมือนล้อเหมือนตูดบิดๆนะครับ เวลาเข้าโค้งเหมือนจะหลุดโค้งอะไรเงี้ย เนี่ยของผมก็จะให้ตัวได้นะครับ ไม่ใช่ว่าให้ตัวไม่ได้นะ แต่มันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เป็นยูรีเทนนะครับ ความแข็ง 90 ชอ A นะครับ ก็คือว่าเป็นความแข็งที่น้อยที่สุดเท่าที่กลึงได้นะครับ เหมือนกลึงขึ้นรูปได้อย่างเงี้ย ถ้านิ่มกว่านี้ก็ไม่สามารถกลึงได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ มาดูข้อแตกต่างกันครับ อันนี้จะเป็นของ 300 นะครับ อันนี้ก็เป็นของ 300 เหมือนกัน แต่แปลงใส่ 350 นะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้นทุนมันถูกกว่า แต่มันใส่ได้เหมือนกัน ใส่ได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันทุกอย่างเลย แค่น้ำหนักมันมากกว่านิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ใช้งานเหมือนกันหมด ดูความแตกต่างนะครับ 300 กับ 350 มันต่างกันยังไง ต่างกันที่บูชตัวล่างนะครับ ขนาดเท่ากันแต่ยาวกว่าครับ ผมก็เลยใช้เป็นอลูมิเนียมครับ เนี่ยมันจะยาวกว่าหน่อย ยาวกว่าประมาณ 5 มิลครับ นี่ก็คือจับใส่ 350 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น 300 บูชก็จะยาวเท่าเดิมครับ นี่ผมจะใช้ของมือสองทำนะครับ หมายถึงว่าของที่มันเสียแล้วนะครับ แล้วก็เอามาอัดบูชเปลี่ยนบูชใหม่ ถามว่าใช้ของใหม่ได้ไหมได้ครับ แต่ต้นทุนสูงตาม แต่คุณภาพเท่าเดิมครับ สมมติซื้อของใหม่มาอัดลูกยางทิ้ง อัดทิ้ง อัดทิ้งอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์เลยครับ แค่ภายนอกมันอาจจะมีรอยมีอะไรบ้าง เราคงไม่ได้ไปดูขนาดนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เลี่ยมๆก็สั่งทำสีได้ครับ ก็มีราคาเพิ่ม ตามแต่สะดวก แต่ส่วนใหญ่จะเน้นคุณภาพกันนะครับ ก็คือเข้าโค้งจะนิ่งขึ้นออกตัวกระชับขึ้นนะครับ เข้าโค้งนี่ไม่มีไว้นะครับผม เดี๋ยวผมให้เห็นให้ดูเห็นเลย นี่คือของเดิมนะครับ เนี่ย ของเดิมมันเป็นอย่างนี้นะ ข้อดีเราพูดเยอะละ คือนิ่ง เข้าโค้งนิ่ง ความเร็วสูงนิ่ง หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือนิ่งนิ่งครับ คือเรารถเอียงไปไหนเครื่องเอียงไปทางนั้นนะครับ ล้อหลังก็เอียงไปทางนั้น แต่ถ้าแบบของเดิมอะเครื่องเอียงไปแล้วบางทีล้อหลังยังแบบยังไม่เอียงไม่เท่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยรถเอียงอย่างงี้ปุ๊บ เนี่ยเครื่องเอียงสลับกันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เหวอนะครับ เรามาพูดข้อเสียมากดีกว่า ข้อเสียของตัวเนี้ยหนึ่งเลยมีอย่างเดียวคือแข็งครับ มี2ข้อหนึ่งคือมันจะกระด้างนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาแบบ เจอหลุมเจออะไรเงี้ย นี่มันจะให้ตัวได้ระดับหนึ่งนิดนึงครับ ไม่เยอะ นี่ก็จะให้ตัวได้นิดนึง แต่ข้อเสียของเนี้ยคือมันจะให้ตัวได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อย ค่อนข้างน้อยก็เลยจะดูแบบรู้สึกว่ากระด้างนิดนึงครับแล้วแรงสั่นสะท้านที่เครื่องครับ พอเราเครื่องทำงานตึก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 เนี้ย แรงเนี้ยมันจะไปที่โครงเยอะพอไปที่โครงเยอะมันจะสั่นขึ้นแฮนด์นิดนึงครับออกตัวอย่างเงี้ยแต่ขี่ไปก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคเรามาพูดข้อเสียก็จะมีกระด้าง นิดนึงนะครับแล้วก็มันจะรู้สึกแข็งๆขึ้นนิดหน่อย ใช่ครับแต่แลกกับข้อดีก็คือแบบเข้าโค้งคนละเรื่องนะครับอันนี้คือปาทิ้งไม่ได้เลยอันนี้คือเข้าโค้งดีมากแต่ส่วนเนี้ย ข้อดีของมันเลยมีอย่างเดียวคือนุ่มนวลครับตกหลุมตกอะไรทางสะท้านอะไรเงี้ยมันจะไม่รู้สึกสะท้านนะครับแต่ก็ดูดิจะสะท้านได้ไง เละขนาดเนี้ย เข้าโค้งทีก็แทบคว่ำนะถ้าคนไม่ชินถ้าคนชินแล้วก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเงี้ยแต่พอเปลี่ยนก็คือคนละเรื่องนะครับลูกค้าผมแบบก็ไม่รู้สึกนะแต่แบบเห็นคนเปลี่ยนก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนไปปุ๊บพอไปขี่นี่เข้าโค้งคนละเรื่องนะครับมั่นใจกว่าเดิมเยอะ โอเคครับอันนี้ก็มีทั้ง300และ350นะครับจะเป็นตัวนี้ครับ body เป็นของ300นะครับแต่เราจะมาทำบูชให้เป็นใส่350ได้นะครับการใช้งานเหมือนกันทุกประการครับน้ำหนักมากกว่าประมาณไม่กี่กรัมครับไม่กี่ร้อยกรัม คือถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้ซีเรียสน้ำหนักขนาดนั้นมั้งใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นรถออกทริปรถใช้งานเงี้ยน้ำหนักแค่ไม่กี่ขีดไม่มีผลครับ แต่ว่าถ้าจะเบิกใหม่ก็ทำได้แต่ต้นทุนก็เพิ่มครับเพราะว่าของเบิกใหม่ก็แพงอยู่อะ ถ้าเป็นของ350ตรงรุ่นเบิกใหม่ก็1,700แล้วครับต้องมาทำนี้อีกอะรวม2-3 พันเงี้ยเพื่อนๆไหวไหมอะ ถ้าอย่างเงี้ยคือใช้งานเหมือนกันเลยทุกอย่าง ราคาผมขายอยู่พันต้นๆครับ 1,000 กว่าบาทถ้า พี่ๆท่านช่างท่านไหนที่อยากรับไปขายไปลองขายให้ลูกค้าดูเริ่มต้น3ตัวเปิดบิลกับผมได้ครับมีราคาส่งให้แต่เป็นลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้ครับไม่แพงพันต้นๆนะครับย้ำว่าพันต้นๆสามารถเปลี่ยนที่ร้านได้ครับแต่ว่า ถ้าสั่งไปเปลี่ยนเองก็ดีครับเปลี่ยนที่ร้านก็ได้แล้วก็มีค่าแรงเพิ่มนิดหน่อยครับเพราะว่าตอนเย็นผมไม่ค่อยว่างแต่ถ้ามาก็มาได้ครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แต่ใช้เวลานิดนึงครับ โอเคเนี่ยงานกลึงก็เนียนๆนะครับเป็นยูรีเทน อันนี้เป็น2จุดนะครับเมื่อก่อนทำจุดเดียวแล้วทีนี้มันก็ชอบเสียผมก็เลยทำ2จุดนะครับขั้นต่ำ2จุด แล้วว่าถ้า3จุดก็จะเป็นแบบเพื่อนๆอยากได้แบบ performance สูงๆนะครับก็สั่ง3จุดได้ เนี่ยครับ ยางนี่มันก็ให้ตัวได้ดีกว่านี้นะครับยางนี่ก็ถือว่านิ่มกว่ายูรีเทนแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ จุดจ้าดแหละ3จุดแน่นอน อีกจุดหนึ่งก็เพิ่ม450นะครับ เพิ่มจากราคาปกติไปส่วนราคาก็ทักมา inbox ได้ครับ Line ID Line x 747 จุดนะครับ x 747 จุด แล้วก็แค่นี้แหละครับ หรือว่าติดต่อทาง Facebook เข้าที่หน้า YouTube นะครับมันจะมี contact ติดต่ออยู่ครับ ขอบคุณครับผม